ສະບາຍດີເດີ ຍັງໄປບໍ່ໄດ້ເດີ ເພິ່ນຂວາງທາງໄວ້ຢູ່ ກຳລັງຊິທຳລາຍລະເບີດ. ແມ່ນ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປ ປະມານ 30 ນາທີເພິ່ນວ່າ.
ລະເບີດບໍ່?
ລະເບີດ ແມ່ນ.
ໄປຊັ້ນມາຕູດ ຖອຍ ຖອຍ
ກັບກ່ອນ ກັບກ່ອນ ກັບກ່ອນ
ໄປ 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 ໄປ
ໄປ ໄປ ພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃນ ນະ ຕອນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງຢູ່ທາງເມືອງນອງເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ກຳລັງຊິເຂົ້າໄປເອົາເຄື່ອງຂອງໄປແຈກຈ່າຍໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງ <coughs> ທາງເມືອງເຊໂປນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກະເສັ້ນເມືອງນອງເນາະ. ຕອນນີ້ເຂົ້າໄປເສັ້ນໃນເມືອງນອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພຸ້ນນະແມ່ນໄປພຸ້ນນະໄປເມືອງນອງ ກັບອອກມາພີ້ນະແມ່ນໄປເຊໂປນ. ແຕ່ວ່າບ່າວຕຽງນີ້ຊິເຂົ້າໄປພຸ້ນ ບ້ານທາງບ້ານໂພນໝາກມີ້ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ປາກົດວ່າທາງໜ່ວຍງານເພິ່ນເນາະ ເກັບກູ້ລະເບີດເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປເນາະ ເພິ່ນຊິທຳລາຍລະເບີດອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເອົາລົດຂວາງທາງໄວ້ເລີຍເນາະ. ມັນໜ້າຈະອັນຕະລາຍ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວຕຽງຊິຖາມເພິ່ນກໍຈັກໜ່ອຍເນາະ ເພິ່ນເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໃຫ້ໄປພີ່ນ້ອງ. ລົດມາເພິ່ນກໍຍົກປ້າຍແດງໆ ກາກະບາດ ຮູບຫົວກະໂຫຼກນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຕາຢ້ານຊ່ຳເນາະ. ເພາະວ່າຢູ່ແຖວນີ້ ແຖວເຊໂປນ ແຖວເມືອງນອງນີ້ ເພິ່ນເກັບກູ້ລະເບີດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງໜ່ວຍງານທາງລັດຖະບານເພິ່ນເນາະ ແລ້ວກໍທາງອັນນ່າສະຫະລັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນສົ່ງມາເນາະ ທັງມີໜ່ວຍງານອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຕຽງກໍບໍ່ຢາກເວົ້າ ຢ້ານມັນຜິດພາດເນາະ ແຕ່ວ່າຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວເຊໂປນນີ້ເພິ່ນເກັບກູ້ລະເບີດ. ບ່າວຕຽງຊິຖາມເພິ່ນກ່ອນຈັກໜ່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນທຳລາຍລະເບີດປະມານ 30 ນາທີເນາະ. ໂອ້ <laughs> ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກໍຍັງໄປບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນກຳລັງຊິທຳລາຍລະເບີດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ ເຮັດຈັ່ງໃດບາດນີ້ເນາະ. ໃຊ່ ແຕກແລ້ວບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສຽງດັງຕຸ້ມຕັ້ມຕຸ້ມຕັ້ມຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງເນາະ.
แต่ว่า ถ่ายใกล้บ่ได้เพิ่นบ่ให้เข้าถ่ายพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่เตียงแน่ๆโอ้กลับไปพุ่นก่อนวันนี้เนาะ ทางอันน่ะเพิ่นยังบ่ให้ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ทางหลัง พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้คนกันหลายเนาะ บ่เตียงก็บ่ได้ถ่ายใกล้ดอกพี่น้องถ่ายไกลๆเอาเพราะว่า มันเป็นหน่วยงานของทางภาครัฐบาลเพิ่นเนาะ ในระหว่างขั้นตอนนู่นนี่นั่นนี่ถ้ามันเป็นไปได้เนาะ ถ้าเนี้ยถ่ายได้บ่เตียงก็จะถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ทางบรี พี่น้องเอ้ย โดย สบายดีเด้อ ยังไปบ่ได้เด้อ เพิ่นขวางทางไว้อยู่ กำลังจะทำลายระเบิด แม่นเพิ่นบ่ให้ไป
โอ้
ประมาณ30 นาทีเพิ่นว่า มี
ระเบิดบ่
ระเบิด
โอ้ถอยชันมาตูด
แม่น
ถอยถอย
กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน
ไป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 
ไปพี่น้องไงเฮาสิกลับมารออยู่พี่ก่อนเนาะ ผู้ เดี๋ยวบ่เตียงสิซูมให้เบิ่งพี่น้องเนาะ เพิ่นตั้งของงกอยู่ผู้พี่น้องก็ไปบ่ได้เลยเนาะ ตอนนี้ทั้งทีมงานเฮาก็จอดอยู่พี่น้องเนาะริมทางพุ่นแหละ เพราะว่ามันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยพวกเพิ่นเอารถ ขวางทางไว้เลยห้ามไป น่าจะอยู่ภูพุ่นแหละพี่น้องเนาะอยู่ภูอยู่เขาพุ่นแหละเพิ่นทำลายไปก็ไปบ่ได้เนาะบ่มีไผไปได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่ให้ไป ไปพี่น้องเอ้ยเพื่อความปลอดภัยเนาะ เพิ่นก็ให้คนใช้รถใช้ถนนเนาะ หยุดซะก่อนสมมุติว่าเพิ่นสิทำลายระเบิดข้างหน้าเพิ่นก็ให้เฮาหยุดก่อนได้พี่น้องเห็นเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่วยงาน หนึ่งเนาะของทางภาครัฐเพิ่นที่ ปฏิบัติกันมาหลายภาคหลายปีพี่น้องเอ้ย เก็บกู้บ่ฮู้ว่าไปฮอดไสแล้วเนาะบ่เตียงก็ ยังบ่อยากเว้าไปหลายเดี๋ยวมันสิผิดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเพิ่นเก็บกู้มานี่หลายปีแล้วได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บกู้ระเบิดที่ตกค้างตั้งแต่คราวยุคสงครามแต่ก่อนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเก็บให้มันเบิดเนาะ ชาวบ้านก็จะได้อยู่สะดวกสบายบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ก็คือพี่น้องฮู้ๆกันนั่นแหละตั้งแต่สมัยก่อนกี่ หลายสิบปีแต่ก่อนมันก็ เกิดสงครามเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2พุ่นแหละ อยู่เมืองลาวเฮาอยู่เฉพาะเซโปนนี่ติดชายแดนเวียดพี่น้องเอ้ยชายแดนเวียดนามก็มี ระเบิดหลายตกค้างแต่ก่อนที่มันบ่แตกหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีหลาย พี่น้องเอ้ยเนาะมานี่ก็รอกันผู้บ่เชียงรถบ่เชียงนะบ่บุญพี่น้องเอ้ย บ้านป่า
โดย สบายดี
ดำคือรือทั้งคนทั้งหน้า
<laughs> แม่นเบิดแหละ
โดย
แดดเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังว่าสินั่นน่ะไปบ่ได้แหละบ่บุญนะ
เป็นหยังนะ
เป็นยังนะ
เพิ่นกำลังสิทำลายระเบิด
โอ้เพิ่นจับระเบิดได้บ่
จับระเบิดบ่ตรวจระเบิดเจอ
อยู่ไสน่ะ
บ่ได้จับได้ปานมาจับคนน่ะเจ้าก็
มา
ทั้งหน้าพุ่นแหละ
ข่อยมาก็ข่อยมานั่งเว้ากับเจ้าอยู่เนาะ บ่เรื่องระเบิดแล้วบ่เตียงเวลาเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดได้ตัวเอาเสียมขุดเอาบ่วะ
เห็นอยู่เด้
บ่เตียงว่าเพิ่น
เห็นเพิ่นตรวจอยู่
ตรวจเพิ่นตรวจโพเมื่อกี้นี่ รถ10 ล้อขวางทางเลย
อ๋อ
ยังอยู่เนาะ
ยกป้ายขึ้นกาหัวกะโหลกจื้ออยู่
ยังอยู่เนาะ
บ่เตียงว่ามันยังนั่นก็เลยถามเพิ่น ไปได้บ่อ้ายว่าไปบ่ได้แล้วเพิ่นสิทำลายระเบิดเราว่ะ
ยังบ่เบิดอยู่เนาะ
ประมาณ30 นาทีแล้ว
เพิ่นสิไปหั่นเอาได้เนาะ
บ่ฮู้บ่เตียงบ่ฮู้ว่า
จะสิไปหั่นได้ไดเทื่อมันอยู่เลิกเด้เนาะดินเนาะ
สิเฮ็ด บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ แต่เพิ่นก็เพื่อความปลอดภัยนะเพิ่นก็ต้อง
ไปใกล้เนาะ
แม่นบ่ให้เฮาไปใกล้พี่น้อง
ผ่าน
ก็บ่เป็นหยัง พอดีบ่ยาวขึ้นไปหาเฮือนเอื้อยนี่เพิ่นบ่เมื่อกี้นี่
โดย
เพิ่นท่าพี่น้องเอ้ยเห็นคือว่าพิลึกพิโลโพดโพ
อยู่บ่เตียง
เป็นได้น่ะ
ตกซาน
ตกชานเอ้า
ข่อยกำลังอันเบิ่งได้กินเราอยู่เรากำลังบ่เฮ็ดให้อยู่ได้กิน เราย่างเราเจ้าเราลืมบ่หรือว่าจังไดเนาะ เราไปย่าง
ก้นจ้ำเบ้าเลยบาดนี่
เดี๋ยวตาเบิ่งในคลิปข่อย
โอ้ช็อตเด็ดเลย ในคลิปเจ้าบ่
ในคลิปข่อย
โอเคใช่ไหมพี่น้องว่าแต่อีตนแท้
วันนี้เราว่าเจ็บเอวได้เราข่อยก็เลยเอาเงินเราไปซักยาอยู่ซื้อตะปูอยู่ แต่ว่าให้มียาแก้ลงแก้ปวดก็ให้เรา
โอ้บ่เตียงมียาแก้ปวดอยู่ได้ยาพลงพารามี
เพราะว่าบ่ได้ตอนนี้บ่ทันเจ็บข่อยยามมื้ออื่นพุ่น
เออ แม่นแม่น
แต่รู้ตัวเนาะอยู่
ไปหาสอนดิ
แม่น
เคยเห็นเราไปสอนอยู่พุ่นเด้ยายนี่ ทำว่าจิแม่นคนเดียวกัน เราไปสอนน้องพุ่นเด้ ค่อย โอ้เพื่อนเราอยู่นี่ติ
มาเฮ็ดขนมขนมมาหิวข้าวนี่แหละเราก็ได้มักหอยแตกตากโลดลงตารางเลยวะ
บ่ได้กินซ้ำหาเสียงหยังน่ะแม่นเด้นี่แม่นเด้นี่ไปแล้วไปแล้ว
เอาระเบิดเมื่อละ
อ๋อโอ้พี่น้องเอ้ย
ยังระเบิด
วิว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 บ่ได้พวก
โรงพยาบาลเนาะเนาะ
รถโรงพยาบาลน่ะนี่แต่ว่าถึกระเบิดเมื่อกี้นี่ <laughs> เอาจะว่าได้ใช่บ่บุญเนาะ เพิ่นกำลังสิเก็บกู้ระเบิดบัดว่า
เนาะ
รถโรงพยาบาลมาแล้วบัดนี้
ก็แม่นอยู่เนาะ
เอาอีเด้บ่บุญข่อยย้านเด้ข่อย
แม่นดีเนาะ
กล้าไปบ่
บ่ได้มันก็ยังหลายเลยเนาะ
ฮะ
คือยังหลายอยู่เนาะ
ว่าเพิ่นเก็บบ่เบิดมันหลายเด้ข้าวตะกี้พุ
มันเพื่อเพิ่นสิตรวจพ้อเนาะบ่แม่นว่าสิได้
พี่น้อง FC ก็คือสิฮู้ดีอยู่ดอกเมืองลาวเฮาพี่น้องตั้งแต่ยกสงครามโลกครั้งที่2ตะกี้พุ่นแหละตั้งแต่
เพราะว่าเมืองลาวนี่ลงหลายสุดแม่นบ่
ลงลายที่สุดในโลก
เอาที่สุดในโลกบ่บัดนี้
<laughs> ในโลก แม่น
อ๋อ
ดีๆได้บ่ยาว ระเบิดนะ
ขับรถมาก็บ่เรื่องระเบิดก็บ่เตียงนะบัดเพิ่นพ้อเพิ่นสิเอาจั่งใดบ่เตียงว่ะ
เพิ่นก็ตัวโอ้พี่น้องเอ้ยทั้งหน่วยงานเพิ่นทั้งสหรัฐนะเนาะเพิ่นก็ส่งมาเก็บ
รับผิดชอบเนาะ
พี่น้องเอ้ย ทั้งเพิ่นได้เป็นคนถิ่มตะกี้เด้
แม่นบ่เพิ่นก็เลยรับผิดชอบ
รับผิดชอบแล้ว เอาเพิ่นได้ถิ่มตะกี้นะ
แม่น
ว่าวันนี้ถือกันแล้ว
พี่น้อง เอ้ย
ถือกันแล้วบัดนี้
บ่แม่นแต่ตามที่บ่เตียงบ่อยากเว้าไปหลายก็
แม่นๆ
ยันผิดเนาะ
ยันมันผิดพลาดเด้ แต่ว่ามันบ่แม่นว่าเพิ่นสิมาทำลาย ลาวโดยตรงดอก คันรับตะกี้แต่ก่อนคือว่าคล้ายๆแบบเพิ่นอันนั้นเด้ทางพัง คำที่ว่าเลยพี่น้องเอ้ยทางฝั่งยุโรปเนาะ แล้วก็ทางฝั่งเอเชียเฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ยหรือว่า
มันลิ
เพิ่นสิเอิ้นอิหยัง โซเวียตนี่แหละ
โซเวียตอ๋อพวกโซเวียต
โซเวียตนี่ก็คือทั้งว่าไงทั้งแบบพวกอันน่ะ เพิ่นสิเอิ้น ทาง รัสเซียเพิ่นก็เอิ้นโซเวียตเนาะตะกี้เนาะแล้วก็จีนแล้วก็เวียดนามนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางที่นาแล้วก็ทางยุโรปอีกฟากฝั่งหนึงนี่นะ เพิ่นก็สู้รบกันดอกตะกี้แต่ก่อนพวกเฮาก็บ่ฮู้ดอก
หลายประเทศ
ข่าวอีปุ้ยปุ้ยผู้พี่น้องเอ้ยข่าวอีพ่ออีแม่อีปู่อีย่าผู้ตามบ่เตียงก็เบิ่งในข่าวในหยังเพิ่นเว้าดอกเฮาก็บ่อยากเว้าเจาะลึกอย่ามันผิดพลาดแม่น
หลายประเทศเนาะ ตามผู้เฒ่าผู้เพิ่นเว้าให้ฟัง
แม่นๆๆ
พี่น้องมันก็มีหยังสลับซับซ้อนกว่าหั้นอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่อยากเว้าไปหลายเนาะ
โอ้มัน แม่นก็มีเบิดแหละเนาะ
เดี๋ยวมันผิดมันพลาดแต่ว่าแม่นหลายที่สุด
แต่ว่าหลายที่สุดเนาะ
เออ
แล้วก็เขตเซโปนพร้อมแม่นบ่
เซโปนเมืองนองเฮานี่แหละนั่งอยู่กับโปดอยู่เดี๋ยวนี้แหละ
แถวนี้ก็มีแหละ
เอ้า
บ่แน่เด้
บ่มีแล้วบ่มี
เพิ่นกวดมาแล้วบ่
แม่เพิ่นทำเพิ่นให้ปลูกบ้านปลูกเฮือนได้นี่คือเพิ่น เก็บกู้เบิดแล้ว หลายผ้าหลายปีแล้วเพิ่นเก็บนี่น่ะใกล้สิเบิดแล้วบ่จัก
หลายผ้าหลายปีแล้วก็บ่เน่าเนาะระเบิดนี่ก็
บ้าติ ระเบิดได้บ่แม่นนั่น ไก่ย่างสิเน่าเจ้า
ต้องสิแบบว่า มันด้านมันหยังแบบน้ำซึมเข้าไปมือหยังเปียกเบิด
มันหมวยบ่ยาวเพิ่นเฮ็ด
บ่เข้า
ดีบ่ดีเนาะ
ดี
พี่น้องคือลูกปืนจะคิดเบิ่งลูกปืน
แม่น
ต้องก็
ลูกปืนอากาปืนนั่นน่ะจะไปทิ่มเบิ่งแม่ในดินในหยังบ่ได้ไปใช่เด้
ต้องสิเข้าขี้เมี่ยงไปเบิดอะนะ
เข้าขี้เมี่ยงแต่ภายนอก
เอาเข้านะเขามันเป็นเหล็กเด้ทางนอกเด้แต่ทางในมันอันดินปืนนั่นน่ะว่าง่ายคืออันว่าอันบ้านคำว่าบ้านเฮาแบบให้เข้าใจง่ายคือมือบังไฟน่ะทางในมันบ่ได้เป็นอย่างนี้
มันบ่
ต้องสิแบบว่าน้ำซึมเข้าไปเนาะ
มันซึมบ่ได้
บ่ได้
มันเหมือนสิคือบั้งไฟเฮาเนาะ เขาว่าเพิ่นอัดคักบ่คัก
เพิ่นใช้ระบบอัด
แม่น แม่นคักๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็อาจจะมีแหละ หลายฟ้าหลายปี หลาย 40 50 ปี บางอันมันอาจจะผุพัง หรือมันอิหยังมันนั่นก็มีอยู่เนาะ แต่ว่ามันโตมันนึงก็ยังหลายหั้นนะ
แต่มันยังดีอะนะ
แม่น
เห็นอยู่ เห็นอยู่
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกวดอยู่นะ เพิ่นพ้อแต่มึงขุดจุยจุยจุยเอา
เนาะ
ตอนข้อยมา
คำว่าเพิ่นเอาเชือกฟางนิ่งอ้อมไว้น่ะแม่นแล้วบ่บุญ
แม่นอยู่
เห็นบ่
แม่นแล้ว
เก้ย นั่นแหละ เพิ่นจะเอาเชือกฟางอ้อมไว้แหละ แล้วเพิ่นสิเขียนป้ายพร้อมได๋ ห้ามเข้าใกล้
แล้วเพิ่นถืออันหยัง อันกวดบ่
ฮะ
อันเป็นวง
เอาอันนั้น อันตรวจ
อันตรวจเนาะ
แม่น อันตรวจ แต่ว่าถ้าว่ามันเข้าใกล้ระเบิดมันสิดังติ๊ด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  เด้ ตรวจ
มีเชือกฟางเพิ่น
แม่น แม่น ถ้าว่าตัวน้อยตัวใดนี่ ส่วนหลายเพิ่นสิเก็บเอา เพิ่นสิเก็บมาโฮมๆ โฮมกันแล้วเพิ่นก็สิไปทำลายบาดเดียวนี่ แต่ตัวใหญ่นี่ตัวเพิ่นยกบ่ได้นี่เพิ่นก็สิทำลายอยู่หั่น
มีว่าตัวใหญ่อยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ้าว ใหญ่ส่ำ
เอ้า เจ้าเห็นบ่ในบ้านพักนะ
เห็นได้บ่ยาว โอ้โห โอ้โห เสาหัวอันพุ้น
มีว่าตัวนั้น
มี
อ๋อ
เหมือนว่านั่นไดบ่ยาว มีได้นั่นก็เห็นว่าเพิ่นไปเอาไปเฮ็ด
ไปเบิดแล้วนี่
เสาเฮือน เสาชาน แม่น แม่นเบิดทีบได้นั่นน่ะ อันนั้นแล้ว
โอ้ย น้อยเลยพี่น้องเอ้ย
น้อยได พี่น้องเอ้ย
เมืองนองนี่
มันธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่เห็นดอก คือเฮานี่ เฮาแถวบ้านเฮาบ่มีเนาะ อยู่พี้อันหลายพี่น้องเอ้ย เป็นอะไรคือว่าบ่เชียงไทยให้เบิ่งคือว่าโกนกึกๆ เมื่อกี้นี่
อยากนอน
ว้าว
บ่เสียงว่าสำบาย
บ่อยากนอน
บ่เต็มอิ่มบ่เมื่อคืนนี่
แม่น นอนอยู่ได้บ่เต็ม คืนหนึ่งก็เบิดคืน
บ่ตักน้ำใส่น้ำเลย
โอ้ นี่ได้ยอมรับเดี๋ยวนี้
ช่วงบ่เต็มจักเทื่อเนาะยาว ตักน้ำใส่ไป
บ่ได้นั่งรถมาบ่ไหวดิ หลับเลยว่ะ
บ่เตียงจุ่มบ่ จุ่มขอนอนคนละเต็นท์เลยก็มาปัญหาแล้วว่ะ มาบนบ่อยู่กลาง
บ่แม่นคนละเต็นท์ มันคนละเต็นท์อยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่านอนป่าบ่น่ะ ข้อยบ่ใกล้ไผเด็ดขาด ข้อยบอกเลย
ใกล้ไผได้เลย
ฮะ
ข้อยบ่ได้นอน
ข้อยบ่ได้โกนบ่ อย่างนี้ตัวเจ้า นอนใกล้บ่าวบุญ พี่น้องเอ้ย สิเว้าให้ฟัง
แล้วก็สมัครไปแล้ว สมัครน้ำแล้ว
เสียงเบรกกันบ่
เลยกี้ว่าจะรู้คือ
ว้าย ยาย
ไปติดนำลุงเฮิมมันเนี่ย
ว้า
มีการเบรกอะไรกับสมัครน้ำเลย
ครับ กับนอนน่ะ
นอนบ่หลับนะข่อย คนโกนนอนใกล้
กับนอนน่ะ มันนี่มันบ่มีหมอนมื้อนั้นน่ะ
เจ้าก็บ่บอกข่อย
บ่มีหมอนเนาะ มันหัวมันลง
ข่อยมีอันหนึ่งอยู่ สำรอง อันหมอน อัน
มันก็
แถมในโทรศัพท์
มันก็ได้คล้ายว่าน้ำลายมันอยู่ในนั้น
บ่ลงจักเทื่อ
แม่
บ่ลง
สมัครเลย
อันนั้นบ่อยาก แบบบ่ไป พดบ่อยๆๆๆคือน้ำพดดิ
แม่นแล้ว เลือกเห็นภาพอยู่ถ้าแบบนี้
อ่ามันนอนเงนเนี่ยมันหมอนมันบ่มีเนาะเอา
แม่นแล้ว
ใช่เนาะเออ
ผ้า นั่นมาหมุนซื่อๆเล็กน้อย
ตะลุตูน
มีหมอนเอาเป็นอย่างเดียว มันน่าข้อยสินอนไกลๆหมู่ อืม
เออเจ้าต้องสมมุติว่าคนนอนอยู่แถวนี้เด้อสมมุติเด้อ
เดี๋ยวไปนอน
ปุ๊บเจ้าต้องนอนเหงาไหมพุ่นนะ
แถวนี้บ่อยากมาปานใดเด้อข่อยบัดนี้
บ่แม่นว่าสมมุติ ว่าคือเฮาตั้งแคมป์นอนบริเวณแถวนี้นะ
จะบอกกินนี่ข้อยก็ย้านกันนะบัดนี้
ย่านหยัง
ย้านระเบิด
โอ้ยมันบ่ปานนั้นบ่ยาว
แม่นบ่
เฮาก็ บ่แม่นว่าสิหมุนเข้าไปป่าไปนั่นเนาะ
เอาสักแคมมันเนาะ
ยากเนาะ
บอกว่าป่าลึกป่านั่นพูพี่น้องเอ้ยสมมุติว่าเป็นถ้ามันเป็นเดินเป็นสิบ่มีดอก
ถ้าเป็นบ้านเป็นหยังบ่มีแล้วเนาะ
บ่อันบ่แม่นบ้านก็เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาคนเป็นถือว่าเพิ่นเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนน่ะบ่มี
บ่มีนะ
บ่ยาวเพิ่นเฮ็ดต้นหมอกต้นมันน่ะเพิ่นเก็บกู้เบิดแล้วนั่นน่ะ เพิ่นจึงอนุญาตให้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
ลูกเลยเนาะฮอดบ่
นับบ่ได้ล้านๆหลายล้านๆลูก
พอสมมุติบ่เบิดจักเทื่อเนี่ย
ถ้าบ่เตียงบ่ผิดขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ยตามเพิ่นว่าน่ะคือว่า9ปีบ่ เพิ่นถิ่มระเบิด9ปีนี่แล้วก็ถิ่มตลอด
9 ปีเลี้ยงเลยนี่
ถิ่มตลอด ระยะห่างนี่คือว่า8นาทีบ่ทุกๆ8นาทีหรืออิหยังประมาณนี้ถ้าบ่เตียงจำบ่ผิดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าถิ่มลงตลอดเลยคู่อย่างงี้ลงตลอดเลย
ช่วงตอนที่เฮายังน้อยๆเนาะเฮาได้ยินเสียงตึ้งๆเพิ่นทำลายระเบิดบ่นั่นน่ะ
แม่นแม่นดังตุ้ม ตุ้ม แล้วก็ทั้งเชียงขวางทั้งหลวงพระวางเด้
ก็หลายเนาะ
แม่นแม่นทั้งทุ่งไหหินเพิ่นว่าเป็นจูจะวีอยู่หลาย ตั้งแต่คราวปู่ย่าตายายพุ่นแหละตั้งแต่ยุคสงครามพุ่นแหละตอนนี้เราก็เกิดบ่ทันแล้วสงบเสงี่ยมแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยัง
โดย
มีแต่เพิ่นเก็บกู้ให้มัน เบิด แล้วก็ที่ได้ชาวบ้านชาวเมืองประชาชนได้อยู่แบบสงบสติ สันติพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังบัดนี้
โดย
เนาะ พี่น้องเอ้ยอ่ะบ่หลายแห่งยืดแห่งยาวเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เตียงก็ ถ่ายคลิปไปตั้งไปรถมันเห็นแปลกๆมันหยังเพิ่นคือขวางทางว่ะ
ไปบ่ได้
ไปบ่ได้ก็เลยถ่ายคลิปบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
สรุปบ่ได้มีไฟไปได้เลยเนาะ
ไผจะไปไล่บ่ดีข้างยิงอยู่หั่นแหละจักแหละ เอ้าเราสิเพิ่นสิให้ไปเนาะ
บ่อยากเห็นเลยข้าง เป็น ถ้าบ่ดีเลย
มันข้างอยู่ง่าไม้เอ้ยโอ้มันไปบ่ได้เอ้ย
เพิ่นสิว่าเราอุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวบ่าวลี เฮ้ย แต่ย้านแท้ละว่าระเบิด
ย้านแท้ อุ้ย ประมาณนั้น
เเอาไปซะพี่น้อง ปิดคลิป เดี๋ยวเบิ่งก่อน จะว่าเพิ่นเปิดให้ไปแล้วบ่จัก หรือว่าจั่งใดเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ไปๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่าจะปล่อยให้ไปได้ละบัดนี้ บ่าวเตียงก็สิเดินทางก่อน เพราะว่าทางพุ่นเพิ่นก็เห็นรถไปหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ขอบคุณ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนนะพี่น้อง